ไตของเราเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วหน้าที่หลักๆ ของมันคืออะไรคะ ใช่แค่กรองฉี่อย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้นเลยครับ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ไตเรามีสองข้างใช่ไหมครับ รูปทรงเหมือนถั่ว ขนาดเท่ากำปั้น
ค่ะ
หน้าที่หลักๆ เนี่ย เหมือนโรงงานจัดการของเสีย แล้วก็รักษาสมดุลร่างกายเลย ทั้งกรองของเสีย อย่างยูเรีย ครีอะตินีน ออกจากเลือด แล้วขับออกทางปัสสาวะ
อือหือ
แล้วก็ยังคุมสมดุลน้ำเกลือแร่ คุมความดันเลือด กระตุ้นสร้างเม็ดเลือดแดง ปรับกรดด่างอีก คือแบบว่าสำคัญมากๆกับทั้งระบบเลยครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทำเยอะขนาดนี้ งั้นมาเรื่องอาหารที่ข้อมูลบอกว่ามันเสี่ยงทำร้ายไตกันดีกว่า ตัวแรกเลยที่เหมือนจะเน้นมากๆ คืออาหารเค็มจัดโซเดียมสูงๆ
ครับผม
พวกเกลือน้ำปลาซอสต่างๆ ไส้กรอกบะหมี่กึ่งนี่ตัวดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โซเดียมนี่ประเด็นใหญ่เลย คือกลไกมันเป็นแบบนี้ครับ พอกินเค็มจัด โซเดียมในตัวเราสูง ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับมันออก
อ๋อค่ะ
แล้วโซเดียมมันยังดึงน้ำไว้ในตัวเยอะทำให้เอ่อปริมาณน้ำในหลอดเลือดสูง ความดันก็เลยสูงตาม
อืม
ซึ่งไอความดันสูงนี่แหละครับ ตัวร้ายเลย มันไปทำลายหลอดเลือดฝอยเล็ก ๆ ในไตโดยตรงทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นวงจรเลยเนาะ แล้วอีกอย่างที่ข้อมูลบอกว่าอันดับหนึ่งของโรคไตเรื้อรังเลย คือของหวานน้ำตาลสูงๆ
ใช่ครับ
น้ำหวาน น้ำอัดลม ชานมไข่มุก เบเกอรี่ อันนี้คือเชื่อมกับเบาหวานโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เบาหวานนี่เป็นสาเหตุหลักของเบาหวานลงไตเลย ที่น่าสนใจคือน้ำตาลที่สูงนานๆเนี่ยมันไม่ได้แค่ลอยในเลือดเฉยๆนะครับ
ค่ะ
มันไปทำปฏิกิริยาทำลายผนังหลอดเลือดฝอยในหน่วยกรองของไตโดยตรงเลยทำให้การกรองมันเสียไป โปรตีนดีๆ ก็รั่วออกมาในปัสสาวะ อันนี้เป็นสัญญาณแรก ๆ เลยครับ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แค่น้ำตาลเอง ยังมีอีกไหมคะที่ต้องระวัง ข้อมูลพูดถึงไขมันกับโปรตีนด้วย
มีครับ พวกไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันไม่ดีจากของทอด หมูกรอบ อาหารฟาสต์ฟู้ด อันนี้ก็ทำร้ายหลอดเลือดโดยรวม ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตไม่สะดวก
อืม
ส่วนโปรตีนจริง ๆ มันจำเป็นนะ แต่ถ้ากินมากเกินไปเนี่ย โดยเฉพาะจากเนื้อแดง หรือพวกเวย์โปรตีนเข้มข้น ไตจะทำงานหนักขึ้นเยอะเลย ในการกำจัดของเสียจากโปรตีน อันนี้จะเห็นผลชัดในคนที่ไตเริ่มไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ
แล้วเรื่องฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงที่บางทีก็ได้ยินว่าต้องระวังล่ะค่ะ
อ๋อ อันนั้นข้อมูลระบุชัดนะครับว่าต้องระวังเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังครับ ที่ไตเขาขับส่วนเกินออกไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
คนทั่วไปที่ไตยังดีไม่ได้จำกัดเท่าไหร่ครับ อ๋อ แล้วก็มียาอีกอย่างที่ต้องระวังคือยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส ที่เรากินกันบ่อย
ค่ะ ยาแก้ปวดเมื่อย
ๆ ใช่ครับ ถ้ากินต่อเนื่องนานๆ ก็มีผลเสียต่อไตได้เหมือนกัน รวมถึงพวกสมุนไพรที่ไม่รู้ที่มาไม่รู้ส่วนผสมแน่ชัด อันนี้ก็เสี่ยงครับ
พอเห็นภาพความเสี่ยงแล้วค่ะ งั้นสรุปสาเหตุหลักๆ ของโรคไตจากข้อมูลที่เราดูดูกันมา มันมีแบบไหนบ้างคะ
หลักๆ ก็แบ่งเป็น สอง แบบนะครับ คือโรคไตเรื้อรังหรือ ซี เค ดี อันนี้ไตจะค่อยๆ เสื่อมลงช้าๆ ส่วนใหญ่ก็มาจากเบาหวานความดันสูงที่เราคุยกันนี้แหละครับ
ค่ะ ที่เกี่ยวกับอาหาร
ใช่ครับ หรืออาจจะจากนิ่วติดเชื้อซ้ำๆ หรือยาบางอย่าง ส่วนอีกแบบคือไตวายเฉียบพลัน หรือ เอ เค ไอ อันนี้คือไตเสียการทำงานเร็วมาก มักจะเกิดจากเหตุการณ์รุนแรง เช่น ขาดน้ำหนักๆ ติดเชื้อในเลือดหรือได้รับสารพิษครับ
แล้วสัญญาณเตือนล่ะค่ะว่าไตอาจจะเริ่มแย่หรือวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคืออะไรคะ
สัญญาณเตือนเนี่ยแรก ๆ อาจจะไม่ชัดเลยครับ แต่ที่อาจจะเจอได้ก็เช่น อ่อนเพลียมากๆ บวมตามหน้าตา แขนขา ปัสสาวะผิดปกติ เช่น เป็นฟองเยอะ สีเข้มจัด หรือฉี่น้อยลง อาจจะคันตามตัว
อืม
ส่วนวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นปรับการกินนี่แหละครับ ลดเค็ม ลดหวาน ลดไขมันเลว เลือกโปรตีนดีๆ กินพอเหมาะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เลี่ยงอาหารแปรรูปให้มากที่สุด
ฟังดูเหมือนคำแนะนำสุขภาพทั่วไปเลยนะคะ แต่พอรู้ว่ามันเกี่ยวกับไตโดยตรงนี้สำคัญขึ้นเยอะเลย
สำคัญมากครับ แล้วก็อีกอย่างที่ห้ามลืมเลยคือ ตรวจสุขภาพประจำปีครับ โดยเฉพาะตรวจเลือดดูค่าไต อย่างครีอาตินีนกับ อี จี เอฟ อาร์ แล้วก็ตรวจฉี่หาโปรตีนรั่ว
ค่ะ การตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
ใช่ครับ พวกนี้ช่วยเจอโรคไตตั้งแต่เนิ่นๆ ได้ดีที่สุดเลยครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าไตมันเสื่อมไปมากแล้วจริง ๆ ถึงระยะสุดท้ายที่ข้อมูลพูดถึงการฟอกไต ช่วยอธิบายสั้น ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไรมีกี่แบบ
ครับ การฟอกไตหรือ dialysis เนี่ย เป็นการรักษาทดแทนไต ทำเมื่อไตทำงานเหลือน้อยมากๆแล้ว ปกติก็ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อช่วยกำจัดของเสียกับน้ำส่วนเกินแทนไต
ค่ะ
มี สอง วิธีหลักๆ คือ หนึ่ง. ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือ เอช ดี อันนี้ต้องไปทำที่โรงพยาบาลหรือศูนย์ฟอกไต
อือฮึ
สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เอาเลือดออกมาผ่านเครื่องกรอง แล้วใส่กลับเข้าร่างกาย ต้องมีผ่าตัดทำเส้นเลือดรอไว้ที่แขนด้วย
อ๋อค่ะ
สอง. คือล้างไตทางช่องท้อง หรือ พี ดี อันนี้ใช้เยื่อบุช่องท้องเราเองเป็นตัวกรอง ต้องผ่าตัดใส่สายเล็กๆ คาไว้ที่หน้าท้อง ใส่น้ำยาเข้าไปล้าง แล้วก็ถ่ายทิ้ง ทำเองที่บ้านได้ทุกวัน แต่ต้องสะอาดมากๆนะครับ ไม่งั้นติดเชื้อได้ง่าย
ขอบคุณมากค่ะ เห็นภาพชัดเลย สรุปก็คือการเลือกกินอาหารนี่มีผลกับไตเรามาก ๆ จริง ๆ นะคะ การใส่ใจลดหวาน มัน เค็ม คุมโปรตีนให้พอดีพอดี แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีเช็คไตเรื่อย ๆ นี่คือหัวใจสำคัญเลย
ถูกต้องเลยครับสำคัญมากๆ แล้วก็มีอีกประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือจากข้อมูลที่เราคุยกัน ไตมันไม่ได้แค่กรองของเสียเนาะ มันคุมสมดุลตั้งหลายอย่าง น้ำ เกลือแร่ ความดัน ฮอร์โมน
ค่ะ
ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับว่าถ้าไตมันเริ่มทำงานไม่สมดุลนิด ๆ หน่อย ๆ ก่อนที่เราจะป่วยชัด ๆ หรือตรวจเจอค่าผิดปกติเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อเรี่ยวแรง ความสดชื่น หรือความรู้สึกโดยรวมในชีวิตประจำวันของเรา ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยนึกเลยว่า เอ๊ะ มันมาจากไตหรือเปล่านะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ